ห้ามตก ผมมีโอนไหมหรือว่ามีแต่เงินสด <laughs> สวัสดีครับวันนี้จะมาให้ โอ้ย เสียงจะแปลกๆเลยนะ มันต้องให้แปลกๆด้วย ก็ไม่เป็นไร เรายอมได้ เฮ้ยมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย ประจำ แต่ถ้าตกไฟแดงเนี่ยเด็ก ตกนี่ซวย คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย ไปกัน อ้าวกุญแจอยู่ไหนวะอ๋อ โอเค รถลกจังวะ น้ำมันก็เตือนไปกันถึงเวลาแล้วยังเนี่ย เฮ้ยมันจะตกไหมเนี่ย ผมเห็นแล้วยายมันเป็นคอนเทนต์ยาย ยายมันเป็นคอนเทนต์ครับ <laughs> ผมถ่ายคลิปอยู่ยาย
นะ
<laughs> ผมถ่ายคลิปอยู่
โอ
ว่าจะมาให้แฟนขอบคุณครับที่บอกครับยาย
้ จ้า
ขอบคุณครับ
กลัวจะร่วง
อ๋อขอบคุณมากครับผมยายขายอะไรเนี่ยยาย
ขายน้ำผึ้งจ้า
ขายน้ำผึ้งเหรอ
จ้า
พุ่ง อ้าวเฮ้ยยายหายไปไหนแล้วอ๋อ มีการจอดรถซะก่อน ยายมีโอนไหม
เจ้านายขอให้ไปเถิด 5 ขวด
ยายมีโอนไหมหรือว่ามีแต่เงินสด ต้องจ่ายเงินสดอย่างเดียวเหรอยาย
5 ดอก
เดี๋ยวผมไปเอาเงินสดแป๊บนึงยาย <laughs> ขวดเท่าไหร่เนี่ยยาย
5 ขวดขอ600จ้ะเจ้านาย
เท่าไหร่นะ
5 ขวดขอ600จ้ะเขาจะกลับน้ำหนาวหรอก
600 โอ้ ผมเอามาแค่400อ่ะ
อาทิตย์แล้วก็ให้จ้ะ
ผ มขอ
400ก็เอาจ้ะเจ้านาย
ผมขอนิดเดียวได้ไหมยายเอาไว้ยายไว้เก็บไว้ขายด้วย
เอาไปเถอะจ้ะ แม่จ้ะจะกลับน้ำหนาวเลยจ้ะคนมีรถกลับ
อ๋อ
เพราะว่าจะกลับน้ำหนาวจ้ะ
เอายายผมเอา2 ขวดพอ
เอาไปหมดเลยจ้ะเจ้านายจะกลับน้ำหนาวจ้ะ
อันนี้ อ๋อยายจะกลับเหรอ
กลับ จ้ะ จะกลับน้ำหนาว
เอา ได้ครับยายไม่เอาไว้ขายต่อเหรอ
ไม่จ้ะ
โอเค
ขอบคุณนะ
ได้ครับผม
ขอให้ถูกหวยเลยเบอร์ที่นะเจ้านาย
โอ้ไม่เป็นไรครับยาย
ไปเที่ยวเหลือ
โอเค เข้าสู่ภารกิจเหมือนเดิม มันอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องทักนะครับ ตั้งใจเอาวางไว้ เฮ้ยหลุม หลุม ดึก เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าร้านนี้เขา ทำดอกไม้ไว้ แน่นหรือเปล่า อ่าฮะ อ่าฮะ ขอไปหน่อยนะครับ ขอไปหน่อยนะครับ ฮ่า เป็นไงล่ะนอน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนแล้ว ยิ้มหวานกันเชียว <laughs> มองกันเต็มเลย มองกันเต็มเลย <laughs> ใครกรีดวะ หันมาอีกทีแบบชี้น้องชี้น้องชี้หันมาอีกทีคือแบบต้นไม้หล่นเงี้ย กรีดเพราะต้นไม้หล่น <laughs> มองกันเต็มเลย <laughs> โอ้ยคนมองเยอะอะ ขอทางหน่อยนะครับ พี่ขอทางหน่อยนะ <laughs> อุ้ย <laughs> อะไรหล่นแล้วน้องตกใจเดี๋ยว ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย นะนะ
เฮ้ยเอาไปติดมั้งนะ
<laughs> แซวเต็มเลย <laughs> เนี่ยเด็ก โอ้ย มองเต็มเลย <laughs> นะ